วใจ เทือกทิวพนาป่าเขา บ้านเราภูเขากินได้ หมอกยามเช้าแดดงามยามสายฝนโปรยยามบ่าย หล่อเลี้ยงลับแล
กว่าจะให้ผลทุเรียนเก็บกินได้ก็ต้องใช้เวลาไม่น้อยกว่าเจ็ดปีอาศัยฝนรดน้ำเลี้ยงต้นบนเขาหากชาวบ้านห้วยแม่พูนอำเภอลับแลก็ใช้ภูมิปัญญาที่ถ่ายทอดกันมาคิดค้นวิธีทำกินบนที่ดินเขาล้อมรอบได้ไม่เหมือนใครเช่นการชักรอกเข่งทุเรียนข้ามเขาด้วยลวดสลิงช่วยย่นระยะทางขนส่ง
ความสมบูรณ์แห่งแผ่นดิน ผู้ควรให้ปลูกความฝัน ตลาดยาม ชิมเขาแคบมีพัน ลับแลมีแล
สวนทุเรียนบนเขาปลูกแบบธรรมชาติให้ภาพไม่ต่างจากป่าคือวิถีของชาวสวนลับแล
ก็พันผูก
บนที่ดินเดียวกันยังผสมผสานพันธุ์ผลไม้ชนิดอื่นให้ผลผลิตตามฤดูกาลได้ทั้งปี
ความรัก วันลาจาก
ภูเขากินได้ก็นับว่าเป็นคำจำกัดความของวิถีชาวสวนที่นี่นะคะอย่างเช่นที่ห้วยแม่พูนเนี่ยภูเขาลูกนี้มีทั้งทุเรียนเงาะมังคุดมะนาวค่ะเดือนกรกฎาคมแบบนี้ทุเรียนให้ผลผลิตมากนะคะแต่ว่าวิธีการที่จะตัดลงไปขายนั้นไม่ง่ายค่ะก็ต้องอาศัยเทคนิคเฉพาะตัวของชาวสวนเป็นพิเศษเลยค่ะ
ต้องกลับมาเยือนลับแล
ที่ดินกว่าห้าไร่ใช้ทำกินมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าเป็นสวนผสมที่บรรเลงสังแก้วปลูกทั้งหมอนทองและทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองมากว่า ยี่สิบ ปีตลอดวันนี้หมอนทองจากชาวสวนวัย สี่สิบเจ็ด ปีผู้นี้ขนส่งสู่ตลาดด้วยกระสอบต่างทุเรียนหรือตะกร้าบรรจุต่อท้ายมอเตอร์ไซคันเล็ก
หากใครมาเยือนลับแล
ได้ผลผลิตหลังพื้นที่ปลูกผลไม้ในหมู่บ้านฟื้นจากพายุดินโคลนถล่มเมื่อปี
ผ่านทางประตูความรัก
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
วันลาจากไกลใจคงประจักษ์
บทเรียนคราวนั้นสอนให้รักษาป่าต้นน้ำและปรับตัวอยู่กับธรรมชาติซึ่งเป็นวิถีของชาวสวนลับแล
ว่าไม่มีวันลับ ลับตาไม่เคยลับใจ ร่างกาย
ก็ต้องรอ หน้านี้ถึงจะปลูกได้หน้าฝนครับ ก็มีทุเรียน ลังสาด ลองกอง มังคุด กล้วย แล้วก็หน่อไม้ ปลูกไว้
ภูเขาแถวนี้นี่เป็นอย่างนี้หมดเลยปะ
ครับผม
อืมเอ่อชาวบ้านได้ทำมาหากินกันแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกภูมิใจตัวเองครับ
อืม
ภูมิใจตัวเองที่ เราทำมาด้วยตัวเราเอง
ต้องต้องอู้อย่างนี้เนาะ บ้านผมนี่โชคดี ดินบ้านผมนี่จะเป็นดินที่ปลูกอะไรก็ได้ เนาะปลูกอะไรก็ได้ปลูกผลไม้ได้ทุกชนิด น้ำดินโคลนถล่มเมื่อปีสี่เก้า ทำความเสียหายมาก ผลผลิตทางการเกษตรไม่ว่าทุเรียนเสียหายมาก ตอนนี้ก็เริ่มที่ชาวบ้านก็จะเริ่มปรับตัว ดินที่พังก็จะเริ่มปลูกได้ เริ่มจะปลูกมากลับมาปลูกทุเรียนได้ ไม่เหมือนกับตอนที่พังมาใหม่ๆมันจะปลูกอะไรไม่ได้ครับเพราะว่าหน้าดินมันเอาปุ๋ยไปหมดแล้ว
ไม่ลาลับเลือนต้องกลับมา
อุตรดิตถ์เป็นเมืองหลากหลายวัฒนธรรมจากการมีพื้นที่ทิศเหนือติดต่อลาวรับวัฒนธรรมแบบล้านช้างฝั่งตะวันออกรับวัฒนธรรมภาคกลางส่วนลับแลมีวัฒนธรรมแบบล้านนาทำสวนเป็นอาชีพหลัก
มาเยือนลับ
โดยมีน้ำตกแม่พูนเป็นต้นลำธารสายสำคัญหล่อเลี้ยงพืชผลชาวบ้าน มีธรรมเนียมบูชาธรรมชาติและบรรพบุรุษเช่นประเพณีก้างบูยามวลบูยาจากยาเส้นแขวนก้างหรือกิ่งต้นไม้รวบรวมปัจจัยตลอดจนผลไม้ในฤดูกาลถวายพระระหว่างสามเดือนของเทศกาลเข้าพรรษา ผลไม้ของท้องถิ่นลับแลไม่เพียงเติบโตเลี้ยงชีพชาวสวนแต่ยังสะท้อนวิถีที่ดำรงอยู่ท่ามกลางการเคารพธรรมชาติน้ำอ้อยจำจิต ThaiPBS รายงาน